ใส่เบิ่งนี่มีหยังแหน่นี่ อุปกรณ์นี่
อุปกรณ์นะคะนี่
มื้อนี้สิไต่แมงอีนูนนี่เห็นบ่นี่เบิ่งนี่ พุดธรรมดาใส่พุดพุด เบิ่งพี่อุปกรณ์ไลฟ์สด พุด พุด ไป
พร้อมนะคะ อุปกรณ์
แม่น
อุปกรณ์ของยูทูบเบอร์
ว้าย พุดแจง เอาแจงทำใดพุด ไป มา
ไปค่ะ ไปไต่แมงกัน มาค่ะ ตามมาค่ะ
ไม่ นี่ไง เดี๋ยวก็บีบเข้าไปสิครับ เออ เวลาจะใส่ก็บีบ ก็ยัดเข้าไปไง
อ๋อ โอเค
มาแม่ มาแม่ พี่ เห็นบ่แม่มอน เห็นบ่
บ่เห็น
เอานี่
มา โอ้ยจะเป็นผู้เพิ่นอยากมาผจญภัยนะคะเก็บแมงจีนูนค่ะ นี่นโมนโมมาเก็บแมงนี่ออกแน่
ยังไม่ยัง
นี่นี่ นี่นี่ นี่นี่ลูก นี่นะเออเออเอาออกนะอย่ามัน ไข่ใส่ อย่ามันเป็นหนอนนะ
แล้วมีแมงจีนูนสองตัว
โอเค อืม
หรือว่าเขาจะฝาก50 บาท100 1,000 หรือก็5,000
วันนี้ไม่ค่อยมีนะคะ ไม่ค่อยมีแมงจีนูน ไปไหมคะ นั่นน่ะ พาลูกไต่ยังอยู่เนาะเป็นยังคือว่าพากันยางมาเนาะ แม่ออกมาก่อนเนาะมาอาบน้ำนะคะ มันร้อน พาลูกไปไต่ยังเนาะนั่นเนาะ โอ้วิชาชีวิตล้วนๆช่วงนี้ พาเด็กๆฝึกวิชาชีวิตล้วนๆค่ะ ปิดเทอมหรรษา อะไรมาบ้างคะ
จิโปงกับจิหลอ
อ๋อกับจิ้งหรีด
ใช่
อ๋อ
ไม่จิ้งหรีดไม่ได้เก็บมา
โอเค